สวัสดีครับคลิปนี้ทางทัวร์บอลไทยก็จะมาพูดถึงกำหนดการการออกเดินทางของสุภโชค สารชาติ ศุภชัย ใจเด็ด และศุภณัฏฐ์ เหมือนตา เพื่อไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเลสเตอร์ ซิตี้เป็นเวลา 1 เดือนได้ออกมาแล้วนะครับหลังจากเลื่อนมาตั้งแต่จบซีซั่นของไทยลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งในกรณีที่ทั้ง 3 คนได้ติดเป็นหนึ่งใน 23 ขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดลุยฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 อีก 3 เกมที่เหลือณประเทศ UAE นั้นเมื่อจบวันที่ 15 มิถุนายนนี้จะออกเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษทันทีเพื่อร่วมซ้อมกับแข้งจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ ซิตี้ หลังจากนั้นก็จะกลับมาราวปลายเดือนกรกฎาคมและเข้ารับการกักตัวแล้วก็จะกลับไปซ้อมกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงปรีซีซั่นทันที โดยขณะนี้ทั้งสุภโชค ศุภชัยและศุภณัฏฐ์นั้นกำลังที่จะเข้าร่วมทีมฝึกซ้อมกับแคมป์ทีมชาติที่เป็นกลุ่มที่ 2 พร้อมกับนักเตะจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ทรูแบงคอกยูไนเต็ดและชลบุรี FC ต่อไปซึ่งจะทำการตรวจหาเชื้อในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้แล้วจะเข้าสมทบในวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 ต่อไป โดยขณะที่อากิระ นิชิโนะกล่าวกับลูกทีมครั้งแรกระหว่างประชุมทีมว่าก่อนอื่นต้องขอบอกว่าดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งและทำงานร่วมกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ ที่ผ่านมาพยายามติดตามฟอร์มการเล่นของทุกคนอยู่ตลอดเวลาและได้ข้อมูลจากสตาฟโค้ชด้วยก็คิดว่าผู้เล่นทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นชุดที่ดีที่สุดและทำผลงานได้ดีในลีกเราจะแบ่งผู้เล่นเข้าแคมป์ออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็จะเป็นผู้เล่นที่จบฤดูกาลลีกตามปกติ ส่วนกลุ่มที่ 2 จะเป็นผู้เล่นที่จบฤดูกาลช้ากว่าเพราะต้องเล่นฟุตบอลช้าง FA ครับรอบรองชนะเลิศซึ่งก็จะมาถึงแคมป์ในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ตอนนี้เราอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลก็เข้าใจว่าสโมสรส่วนใหญ่ปล่อยให้พัก ก็จะมีแค่บางทีมอย่าง BG ปทุมที่เริ่มกลับมาปรีซีซั่นกันแล้วดังนั้นระหว่างนี้เราจะค่อยๆไต่ระดับการฝึกซ้อมขึ้นไปเรื่อยๆและสิ่งสำคัญที่สุดเราจะพยายามเน้นการฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อให้ร่างกายของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความคืบหน้าของนักเตะบุรีรัมย์อย่างสุภโชค ศุภชัยและศุภณัฏฐ์ที่จะเดินทางไปทดสอบฝีเท้าที่สโมสรเลสเตอร์ ซิตี้ประเทศอังกฤษ และเหตุผลที่ทางอากิระ นิชิโนะในการเรียกตัวผู้เล่นออกเป็น 2 ชุดในครั้งนี้หากมีความคิดเห็นคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ